Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ คำแนะนำในการดำเนินชีวิตจากพระธรรมยากอบ วันที่หนึ่ง พระเจ้าทรงมีมุมมองต่อศาสนาอย่างไร พระธรรมยากอบเป็นหนึ่งในหนังสือที่เราถอดบทเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดเล่มหนึ่งในภาคพันธสัญญาใหม่ อัครทูตยากอบพยายามอธิบายถึงศาสนาที่แท้จริงในสายพระเนตรของพระเจ้า ศาสนามิได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับความเชื่อในใจต่อหลักคำสอน แต่ศาสนายังเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการแสดงออกภายนอกที่สัมพันธ์กับความเชื่อทางศาสนา ทั้งการนมัสการและการรับใช้ ศาสนาที่แท้จริงคือความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า รวมทั้งการแสดงออกผ่านความสัมพันธ์ที่มีต่อพระองค์ และความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้อื่น ในสมัยพระคัมภีร์เดิม พระเจ้าทรงห่วงใยกลุ่มคนที่อ่อนแอ จึงสั่งให้ชาวอิสราเอลมีหน้าที่ดูแลหญิงม่ายและเด็กกำพร้า ยากอบจึงใส่ใจ รวมทั้งถือว่าการทำตามคำสั่งนี้เป็นเครื่องวัดความเชื่อฟังอันเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้า ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงเข้าใจในเรื่องนี้ คือให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะฉะนั้นจงขจัดความโสมมทุกอย่าง และความชั่วที่มีอยู่ดาษดื่น และด้วยใจที่สุภาพอ่อนโยน จงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของพวกท่านให้รอดได้ แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะ และไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไป และลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติตาม ผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะ แต่ไม่ได้ควบคุมลิ้นของตน เขาก็หลอกลวงจิตใจของตนเอง และธรรมะของคนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ธรรมะที่บริสุทธิ์ ไร้มลทิน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้น คือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก ยากอบตำหนิคนที่ฟังพระวจนะแต่ไม่ได้ประพฤติตาม ในบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า รวมทั้งตำหนิคนที่คิดว่าตัวเองมีธรรมะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตภายใน ในบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เขาเน้นย้ำถึงการรักษาความเชื่อที่แท้จริง และผลการงานที่ดี โดยเสนอประเด็นสำคัญ สาม ข้อ ได้แก่ หนึ่ง ควบคุมลิ้นจากการพูดร้ายต่อผู้อื่น สอง แสดงความห่วงใยต่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สาม รักษาตนเองให้ปราศจากบาป พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และรักษาชีวิตให้สะอาด เมื่อเรามีความประพฤติที่ประกอบด้วยความรักและความบริสุทธิ์ ก็จะเป็นการแสดงออกถึงพระคุณ และการเดินแยกจากความบาป หลักฐานของการมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ คือการดูแลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เปราะบาง และต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ในสายพระเนตรของพระเจ้า ผู้เชื่อแท้คือคนที่มีพระลักษณะของพระฉายอยู่ในชีวิต เห็นได้จากความบริสุทธิ์ ทั้งในคำพูด ความรัก และบุคลิกลักษณะ สิ่งนี้ถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งที่เราควรนำไปใช้เป็นแนวทางดำเนินชีวิต ในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด แต่ทุกคนที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและไม่ประพฤติตาม ก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลา สร้างบ้านของตนไว้บนทราย แล้วฝนก็ตก และน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะบ้านนั้น บ้านนั้นก็พังทลายลง และการพังทลายนั้นก็ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีใครบ้างรอบตัวเราที่ขาดแคลนและต้องการการช่วยเหลือ เราจะมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือพวกเขาอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นทั้งความจริงและความรัก ขอทรงช่วยเราให้ได้มีความเชื่อในพระองค์มากขึ้นทุกวัน โดยไม่ละเลยที่จะทำการดีต่อผู้ที่พระองค์ทรงรัก ขอทรงช่วยเราให้เลิกเป็นผู้รับเพียงฝ่ายเดียว แต่จะให้ออกไป เพราะนั่นคือสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน